ที่จังหวัดตราดจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเหล่ากาชาดชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติและภาคส่วนต่างๆเข้าร่วม ภายในงานมีการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนจากหลายหน่วยงานการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดคณะแม่บ้านมหาดไทยชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติและกลุ่มเจตนาผ่องใส มอบให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า จังหวัดตราด พร้อมกับมอบอาหารกลางวันพระราชทานให้กับนักเรียนทุกคนณตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่ สำหรับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคจัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม การดำเนินโครงการนี้เป็นไปตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่ส่งให้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ตกยากผู้ประสบทุกข์ยากและครอบครัวในภาวะวิกฤตซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้น้อมนำมาดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนบรรเทาความยากลำบากและสร้างโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น